ท่านผู้มีอีหม่านที่รักยิ่ง ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น จง เหน็ดเหนื่อยขอให้เราทั้งหลายนั้นจงทุ่มเท ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น จงแสวงหา สิ่งที่ทรงคุณค่า สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่สามารถให้คุณกับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ สิ่งที่เป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ ในขณะที่เราอยู่ในกุโบร์หลุมฝังศพ มิตรสหาย คนรักคนใกล้ชิดที่ใกล้ตัวเรา เขาก็กลับมาอยู่บ้านทั้งหมดเลย ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ก็ถูกเก็บถูกแบ่ง สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นมีความกระหาย ในวันอาคิเราะห์ ทุกคนในขณะนั้น อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เบื้องหน้า เป็น สวรรค์ มีสะพานซิรอฏมุสตะกีมทอดผ่าน ข้างล่างเป็นนรก ความร้อนแรงของไฟนรก เปลวของไฟนรก สามารถที่สัมผัสได้มากระทบหน้าใบหน้าของเขา ในขณะนั้นทุกคน มองไปทางซ้ายมองไปทางขวา มองไปทางซ้าย มองไปทำไมครับ มองเพื่อที่จะหาสิ่งนี้ สิ่งนี้คือตักวา สิ่งนี้คืออามัน สิ่งนี้คืออัตลักษณ์สัญลักษณ์ของการมีอีหม่านมีศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราทั้งหลาย แต่เรื่องเศร้าที่เกิด วันนี้ เราเก็บสะสม เหนื่อย เพื่อสิ่งนี้กันนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ คุตบะห์วันนี้จึงขอนำคุตบะห์หนึ่ง ซึ่ง มีคุณค่า ซึ่งมีความลึกซึ้งมีความกินใจเป็นคุตบะห์ที่นำเสนอโดยท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมีนามว่าท่าน อุตบะห์บินฆอซวาน ท่านเป็นเจ้าเมืองบัศเราะห์ ท่านได้นำคุตบะห์ได้กล่าวคุตบะห์นี้ครับ ท่านได้กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดอัมมาบะอดุ ฟะอินนัดดุนยากัดอาซะนัตบิซุรมินแท้จริงดุนยานี้ ได้บ่งบอกสัญลักษณ์ ว่า จะต้องดับสูญจะต้องสูญหายวะวัลลัตฮัซะ และดุนยานี้ผ่านพ้นไปเร็วเหลือเกิน วะลัมยับกอมินฮาอิลลาซุบาบะกะซุบาบัลอินะยะตะซาบุฮายะตะซาบุฮาซอฮิบุฮา ดุนยานี้ไม่ได้ทิ้งอะไรเลย นอกจากเปรียบเสมือนที่ทิ้งไว้เปรียบเสมือนกับ น้ำที่อยู่ก้นขวดน้ำที่อยู่ก้นกระป๋อง ที่เจ้าของขวดน้ำนั้น ก็อยากที่จะรินใส่ปาก คือน้อยมาก ว่าอินนะกุมมุนตะกิลูนมินฮาอิลาดาริลาซาวาละ แต่แน่นอน ท่านนั้นจะต้องจากย้ายจากบ้านหลังนี้สู่บ้านหลังใหม่เป็นบ้านที่ไม่มีวันดับสูญ ฟันตะกิลูบิค็อยริมาบิฮะดรติกุมดังนั้นท่านนั้นจงจาก บ้านดุนยาที่ไปด้วยกับสิ่งดีๆที่ท่านมีอยู่ นำสิ่งดีๆที่ท่านมีอยู่นั้นไปใช้เป็นเสบียงเพื่อไปอาคิเราะห์ แต่ท่านก็ได้กล่าว ถึงสิ่งที่มีความสำคัญสิ่งที่อยู่ณเบื้องหน้าของเราทั้งหลายคือนรกและสวรรค์โดยท่านได้กล่าวว่าฟะอินนะฮูกัดซุกิรละนาอันนัลฮะญัรยุลกาฟีชะฟะติญะฮันนัมฟะยะฮวีฟีฮา70 อามันลายุดริกุละฮากะรัน ฉันได้ยินได้ฟังมาว่านรกนั้นมีความลึกจนกระทั่งว่า หินที่อยู่ปากนรกนั้นเมื่อร่วงลงสู่นรกนั้นใช้ระยะเวลาเดินทางถึง70 ปีกว่าจะถึงก้นนรกก็คือลึกกว้างมาก วะลยะติยันนะอะลัยฮะ วะวัลลอฮ์ ลาตัมละอันนะอะฟะอะญับตุมและท่านได้กล่าวว่าขอสาบานกับอัลลอฮ์แน่นอนนรกนั้นย่อมเต็มไปด้วยผู้ฝ่าฝืนอะฟะอะญิบตุมพวกท่านประหลาดใจหรือในเรื่องนี้ไม่ต้องประหลาดใจเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่านกล่าวต่อไปว่า วะลกัดซุกิรลานาอันมาบัยนะมิศรอัยนิมินมะซาริอินญันนะห์มะซีเราะตุ40 สนะ ท่านพึงทราบเถิดว่า ฉันได้ยินมาว่า ความกว้างของประตูสวรรค์นั้นระหว่างสองฟากของประตูนั้นระยะความกว้างนั้นจะกับระยะเดินถึง40 ปี กว้างมาก วะยะติยันนะอะลัยฮาเยามุนวะฮุวะกะซีซุนมินัซซิฮามแน่นอน วันหนึ่งจะต้องเกิดขึ้นคือวันกิยามะห์ วันที่มีความมืดฟ้า มัวดินเลยที่ประตูบานนั้นคือพร้อมคนพร้อมที่จะเข้าสวรรค์นั่นคือโอกาสที่จะเข้าสวรรค์ของเรานั้นก็เปิดกว้าง พี่น้องครับ คุตบะห์ ยังมีอีกหลายข้อความสำคัญแต่สิ่งที่อยากจะ เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระของคุตบะห์วันนี้พี่น้องครับ คุตบะห์วันนี้เป็นคุตบะห์หนึ่งที่สะท้อนถึงอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ครับ ว่าแท้จริงท่านทั้งหลายนั้น จะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟุรอดากะมาคอลักนากุมอัวลมะเราะห์วะลกัดญิตุมูนาฟุรอดาแท้จริงท่านทั้งหลายนั้นจะต้องกลับไปสู่เราวันกิยามะห์ ในสภาพลำพัง เปลือยเปล่ากะมาคอลักนากุมอัวลมะเราะห์ดังเช่นเราสร้างเราได้ให้เจ้าเกิดมาในครั้งแรกตัวเปล่าไม่มีสิ่งใดติดตัวมา วะตะรักตุมมาคาวลนากุมวะรออะซุฮูริกุม แต่แน่แท้ท่านจะต้องทิ้งความโปรดปรานทรัพย์สินเงินทองความสะดวกสบายบ้านช่อง ทิ้งไว้อยู่เบื้องหลังท่าน นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ที่สอดคล้องกับหะดีษที่ท่าน อุตบะห์บินฆอซวานได้นำเสนอเรา ครับ ท่านกล่าวว่า อินนัดดุนยาอัซนัตบิซุรอิน กัดอาซนัตบิซุรมิน ดุนยานี้ได้แจ้งได้บอกกับเราว่า ความดับสลายความสูญสลายนั้นจะต้องมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน บ่งบอกมาเป็นระยะระยะ ผมเผ้าเราที่ดำขลับ ขณะนี้เริ่มที่จะขาว หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนแล้วก็เต็มศีรษะ นั่นคือบ่งบอกกับเราครับ ว่าจะต้องดับสูญเราจะต้องดับสูญ เครื่องหมายต่างๆที่มีอยู่สิ่งที่เราเห็น เราก็จะพบว่าพร้อมที่จะดับถูกดับสูญท่านครับลองย้อนกลับไป10 ปีที่ผ่านมา มีหลายคนครับที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่กับเราเขาเคยนั่งอยู่กับเราคุยอยู่กับเราแต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่กับเรา แต่เราแน่นอนไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องไปอยู่กับเขา นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ดุนยาเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพบ มานั้นบ่งบอกกับเราครับว่าดุนยานั้นใกล้ดับสูญหรือชีวิตของเรานั้นใกล้ที่จะดับสูญ เราเยี่ยมคนเจ็บ เราไปยานาซะห์คนเสียชีวิต เราไปส่งยานาซะห์ในกุโบร์ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งต่างๆที่มึงบอกกับเราครับว่าอัดดุนยาอาซานัตบิซุรมินดุนยานี้บ่งบอกกับเราให้สัญญาณกับเราแจ้งบอกกับเรา ว่าใกล้ดับสูญเราใกล้ที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะที่เราเคยหนุ่มเรามีเรี่ยวแรงเรามีกำลังแต่ในวันนี้เราเดินเราเหินเราเจ็บเราไม่สับเรามีความช้า นั่นอาซานัตบิซุรมินดุนยาส่งสัญญาณบ่งบอกกับเราครับว่าความดับสลายความตายนั้นใกล้เข้ามาแล้ว วะวัลลัตฮัซะและดุนยานี้ ผ่านไปเร็วเหลือเกินพี่น้องครับ ผ่านไปเร็วเหลือเกินเดี๋ยววันเดี๋ยวคืน ครับ ชีวิตเราลองย้อนกลับไปในวันนี้ อดีตที่ผ่านมาเราจะพบว่าเร็วเหลือเกินพี่น้องครับ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวจนเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวมี วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินพี่น้องครับ วันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ เตรียมตัวเตรียมใจเราไม่มีวิธีที่จะรับมือมันเราก็จะตกเป็นทาสของสิ่งนี้เราก็จะดับสูญไปโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها ขณะที่เรากินน้ำขวด กินน้ำในขวดเราดื่มไปจนหมดพี่น้องครับจะมีน้ำติดอยู่ก้นขวดนั่นคือสุบาบะนั่นคือส่วนที่ดุนยา มีอยู่แค่นั้นพี่น้องครับเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับอาคิเราะห์ ฟะมามาตาอุลฮายาติดดุนยาฟิลอาคิเราะห์อิลลากอลีล ความสุขในโลกดุนยานี้เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์นั้นน้อยยิ่งนะ เราอาจจะสุขเราอาจจะมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแต่พี่น้องครับสิ่งนี้เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์นั้นน้อยยิ่งนะ ดังนั้น ว่าอันนะกุมมุนตะกิลูนมินฮาอิลาดาริลลาซะวาละลาฮาแน่นอนพี่น้องครับเราจะต้องจากโลกนี้ไป จากโลก ชั่วคราว สู่โลกที่เป็นนิจนิรันดร์ ที่มีความถาวร เป็นโลกที่ไม่มีการตายเป็นโลกที่ไม่มีการดับสลาย เป็นโลกที่เราจะมีชีวิตอยู่เป็นนิจนิรันดร์ ฟันตะกิลูบิค็อยริมาบิฮาดรอติกุมอันนี้เป็นหัวใจของเรื่องพี่น้องครับดังนั้นเมื่อเรามั่นใจว่าเราจะต้องตายดุนยานั้นจะดับสลายไม่แน่นอนไม่จีรังยั่งยืนสิ่งที่มีอยู่นั้นพร้อมที่จะหมดไปได้ตลอดเวลาเราชีวิตเราพร้อมที่จะดับไปพร้อมที่จะถึงอาญัลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตลอดเวลา ไม่ช้าไม่เร็ว วันเกิด รู้มีกำหนดเวลาแน่นอนวันตายไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เป็นหัวใจของเรื่องราวคือฟันตะกิลูบิค็อยริมาฮาดรตุกุมนั้นถ้าจะจากไปแล้วถ้าจะต้องตายก็ต้องตายนำสิ่งดีๆติดตัวไปด้วยกับสิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้ ฟันตะกิลูบินิอ์มะติบิค็อยริมาฮาดรติกุม เพราะฉะนั้นท่านจงย้ายจากดุนยานี้ไป ด้วยกับสิ่งดีๆที่ท่านมีอยู่คือตายไปด้วยกับผลบุญด้วยกับเสบียงที่เรามีอยู่ พี่น้องครับ คำว่าสิ่งที่อยู่กับเราคือสิ่งที่เราได้มีกรรมสิทธิ์ วันนี้เรามีทรัพย์สิน วันนี้เรามีสุขภาพ วันนี้เรามีเกียรติ วันนี้เรามีตำแหน่ง พี่น้องครับนั้นถ้าหากว่าจะจากนี้ไปแล้วก็ต้องจากสิ่งดีๆที่มีอยู่ในขณะนี้หมายความว่าไงครับถ้ามีทรัพย์ สิ่งดีที่มีอยู่ก็ใช้ทรัพย์นั้นนำมาเป็นผลบุญ เป็นทรัพย์ เป็นความมั่งคั่งที่มีอยู่นั้นเป็นผลบุญติดตัวเราไป เหมือนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดาตาบีอินตาบีอินที่บุคคลเหล่านั้นเขามีความกระหายในอาคิเราะห์ เขาเหนื่อย เขาหวงแหนในทรัพย์สินเขาประกอบอาชีพ แต่ที่เขาเหนื่อยเขาประกอบอาชีพนั้นไม่ใช่นำมาเพื่อเสพสุข ในเรื่องของดุนยา แต่เป้าหมายสำคัญอันดับหนึ่งของเขาที่เหนื่อย ที่ลำบาก ที่หาเงินหาทองนั้นเพื่อแปรเปลี่ยนเป็นผลบุญไปอาคิเราะห์ จึงไม่แปลกใจครับที่ท่านอบูบักรสามารถที่จะบริจาคทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดได้ นั่นคือหัวจิตหัวใจของคนที่ มีความยะกินมีความมั่นใจว่าจะต้องตาย จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องกลับไปอยู่สิ่งที่มีทางไปสองทางเท่านั้น นรกที่มีความลึกเดินทาง หินตกลงไปนั้น70ปีกว่าจะถึงหรือไม่ก็ทางด้านขวาที่เป็นสวรรค์ กว้างระยะเดินทาง40ปี นั่นคือกว้างมาก นั่นคือสิ่งที่พวกเขามีอยู่ใช้สิ่งที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์ วันนี้เรามีร่างกาย ที่แข็งแรงที่สมบูรณ์ ถามว่าเราขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดบ้างไหม เราได้ใช้ร่างกายของเราที่มีอยู่นั้น แลกเป็นผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เรามีความรู้วันนี้เรามีความพร้อม เราใช้ความรู้ความพร้อมที่มีอยู่นั้น ไปแลกเป็นผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เรามีสามีวันนี้เรามีภรรยา วันนี้เรามีลูกๆมีบริวาร เราใช้สิ่งต่างเหล่านี้อาศัยสิ่งต่างเหล่านี้แปรเปลี่ยนเป็นผลบุญนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือหัวใจของคุตบะห์ในวันนี้ ครับดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนมาถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ มาตาตะกูนุสซาอะห์ วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ตอบเขาว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ท่านกลับตอบว่ามาซาอาดัตะละฮา ท่านเตรียมอะไรไว้บ้างของวันกิยามะห์ วันกิยามะห์ต้องเกิดความตายต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว ทุกคนต้องตาย แต่สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่านั้นคือเตรียมอะไรไว้บ้างและเตรียมไว้กี่เปอร์เซ็นต์ เตรียมพร้อมหรือยังที่จะรอดจากนรก ที่ความลึก นั้น สิ่งที่ตกลงไปนั้น70ปีกว่าจะถึงก้น กี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ และวันนี้ เรามีความกระหาย ในสวรรค์ กระหายในชีวิตเป็นนิจนิรันดร์ ความสุขที่เป็นบรมสุข ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินความรู้สึกไม่เคยได้สัมผัส เราอยากจะได้สิ่งนี้และถามว่าและเรานั้นได้เตรียมพร้อม เราได้มีความ เสียสละทุ่มเท กี่เปอร์เซ็นต์ ท่านครับ เราอย่าเป็นเหมือนคน วิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กาลร็อบบิรญิอูนี ลาอัลลีอามัลศอลิฮันฟีมาตะรักตุ ยาอัลลอฮฺ ขอให้ฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มีชีวิตมาเพื่ออะไร มีชีวิตเพื่อ เสพสุขสนุกสนาน มีความสุขกับความมั่งคั่งกับสิ่งที่มีอยู่กระนั้นหรือไม่พี่น้องครับ เพื่อที่จะกลับมาทำอามัลอิบาดะห์ เพื่อที่จะมาละหมาด จะมาซอดาเกาะห์ จะมาทำทาน จะมาทำความดี แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้แล้วหมดโอกาสหมดเวลา พี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ตามข่าวดีคืออะไรฮะ ข่าวดีคือวันนี้ เรายังมีอยู่วันนี้เรามีชีวิตอยู่ ครับเรามีชีวิตอยู่เรามีโอกาส ที่จะแปลเปลี่ยนทรัพย์สินของเราที่มีอยู่นั้นให้เป็นผลบุญ มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตร่างกายของเราลมหายใจของเรา เวลาของเราที่มีอยู่ความรู้ของเรา เกียรติศักดิ์ศรีตำแหน่งของเรานั้น แปลเปลี่ยนเป็นเสบียง แปลเปลี่ยนผลบุญที่จะเก็บสะสมกันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญ สิ่งที่ถ้าหากว่าเราไม่เตือนแล้วนั้นความสวยงามความเพลิดเพลินของโลกดุนยาความสะดวกสบายนี้ มันจะทำให้เราลืมถึงความสำคัญในจุดนี้ ที่เรานั้นจะเหนื่อยที่เรานั้นจะแสวงหาที่เราจะลำบาก กับสิ่งนั้นโดยลืม สิ่งที่เป็นความสำคัญ กันครับ ในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถาม ผู้คน ถามว่าอย่างไรครับถามว่า ไอนามะญะมะตะ ไอ้สิ่งที่ท่านรวบรวมเก็บเอาไว้มันอยู่ที่ไหนอะเงินอยู่ที่ไหนทรัพย์สมบัติความมั่งคั่ง เก็บไว้แล้ววันนี้อยู่ที่ไหน ผู้นั้นก็จะตอบว่า ญะมะตุฮาตะรักตุฮา ฉันได้ทิ้งสิ่งนั้นไว้แล้ว วะญะมะตุฮาเอาฟะรมากานะและฉันเก็บรวบรวมไว้เกินความจำเป็นที่จะต้องใช้ ไม่ได้เก็บไม่ได้สละไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ลำบากเพื่อที่จะได้แปลเปลี่ยนเป็นผลบุญและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงถามต่อไป ว่ามาซากัดดัมตะลินัฟซิก ท่านได้เก็บสะสมอะไรไว้เพื่อตัวท่านบ้าง เหลืออะไรไว้ให้ตัวท่านบ้าง มองมาทางซ้าย มองมาทางขวา เขาก็จะไม่พบสิ่งใดเพราะไม่ได้เคยได้เก็บสะสมเอาไว้ ทั้งที่นรกนั้นอยู่ข้างหน้าเขา ความเสียใจความเศร้าโศกเกาะกุมจิตใจเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้ว วันนี้ผมและท่านสามารถที่จะแก้ไขได้ในเมื่อว่าเรานั้นจะต้องไปเจอในคำถามนั้นสัมผัสกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น ต้องขอให้ชีวิตที่เรามีอยู่เป็นชีวิตที่เก็บเป็นชีวิตที่สะสมเป็นชีวิตที่นำซึ่งมาความดีกับเราทั้งหลาย ท่านครับคุตบะห์วันนี้ฝาก อีกคำสอนหนึ่งของท่านอาลีบินอบีฏอลิบ ท่านได้กล่าวว่า อิรตะฮะลัดดุนยา มุดบิเราะห์ ดุนยานี้กำลังเดินทางและทิ้งเบื้องหลังไว้ วะรตะฮะลัดอาคิเราะห์มุกบิละห์ อาคิเราะห์นั้นกำลังมุ่งมาสู่เราเรากำลังจากดุนยานี้ไปและมุ่งสู่อาคิเราะห์ วะลิกุลลินบะนูนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั้นก็มีสมัครพรรคพวก มีลูกหลานฟะกูนู อับนาอัลอาคิเราะห์ท่านจงเป็นลูกหลานของอาคิเราะห์ วะลาตะกูนูอับนาอัดดุนยาท่านจะเป็นทาสของดุนยาจะเป็นลูกหลานของดุนยาอันโยมวันนี้ อามัลุนบิลาฮิซาบุน มีโอกาสทำอามัลอิบาดะห์แต่อาจจะไม่มีโอกาสยังไม่เห็นผล กอดัน หลังความตายในวันอาคิเราะห์ ฮิซาบุน มีการคิดบัญชีสอบสวนวะลาอามัลุนแต่ไม่มีการอามัลแล้วอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม